สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มานับวันต่อนะครับว่า อยู่โดยไม่มีมือถือนะครับ แบบไม่มีเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช้มือถือนะครับ ไม่มีมือถือครับผม ก็คือนี่เอาซิมออกมาเลยนะครับ ซิมออกมาจากเครื่องครับ ส่วนเครื่องก็ไม่มีครับผม กำจัดหมดแล้วครับผม ใช่ครับผม ขายหมดเลยครับ <laughs> ลองดูครับชีวิตที่ปราศจากมือถือในยุคนะครับ ปัจจุบัน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ หลังโควิดเนี่ย เอ๊ะ หรือยังอยู่ในช่วงโควิด อ่ะ ในช่วงโควิดก็ได้ ดูซิว่าชีวิตจะเป็นยังไงนะครับ ปราศจากมือถือมาตั้งแต่วัน เสาร์ อ่ะ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร อ่ะ วันนี้วันพุธนะครับผม ห้าวันแล้ว โดยไม่มีมือถือนะครับผม ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ ก็ช่วงแรกๆ โอ้โห อาการหนักครับ เครียด <laughs> เหมือนขาดอะไรบางอย่างนะครับ อันที่สองครับ เริ่มมีปัญหาครับผม เพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกนะครับผม อ่า ก็ไม่ได้ถ่ายรูป อย่างที่ชอบนะครับ หรือว่าเวลาเห็นอะไรประทับใจก็จดจำไว้ในความทรงจำนะครับ เห็นอาหารที่น่าอร่อยก็ เก็บไว้ในความทรงจำนะครับ ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ ไม่ได้ทำพิธีนะครับ แล้วก็ เอ่อ เวลาจะโอนเงินให้เพื่อนนะครับ ต้องไปที่ตู้นะครับ แล้วก็ไปกดเงินให้แทนนะครับ เพราะโอนไม่ได้ครับ เอ่อ ใช้บริการต่างๆที่ต้องสแกนอะไรพวกนี้ครับ ไม่ได้เลยนะครับผม เงินสดล้วนๆนะครับ ก็ รู้สึกว่า มันก็ขาดความสะดวกสบายนะครับผม แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย ปกติก็จะไถดูนู่นนี่นั่นไปนะครับผม ไม่หลับไม่นอนนะฮะ ปรากฏว่าพอไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะครับผม สิ่งที่ตามมาก็คือนอนไวขึ้นนะครับผม อ่านหนังสือ มากขึ้นนะครับ จริงหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับผม เอ่อ แล้วก็ได้มีเวลาอย่างขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย รถใต้ดินอะไรเงี้ยครับ ก็ปกติก็จะต้องดูมือถือนะครับ อ่านนู่นนี่นั่นไป หรือติดต่อคนนู้นคนนี้นะครับ แต่ปรากฏว่า ไม่มีครับ ก็ นั่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปนะครับผม ได้ได้มีโอกาสซึมซับถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เพราะว่าสังคมก้มหน้าใช่ไหม เมื่อก่อนใช้คำนี้กันใช่ไหมครับ คือผมเป็น เป็นหนึ่งในสังคมก้มหน้าตัวยงนะครับ มี เอ่อ โน้ตบุ๊ก iPad iPod มือถือ มือถือ อุปกรณ์ต่างๆที่มันต้องก้มหน้าดูเนี่ยฮะ มีเยอะมากครับ จนในที่สุดก็ พลาดสิ่งที่อยู่รอบๆตัวไปนะครับ พอไม่มีมันเนี่ย เออ เราก็ได้มองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มากขึ้นนะ นี่ข้อคิด เอ่อ เกิดประเด็นครับ นัดเพื่อนครับ เนื่องจากไม่มีมือถือครับ เพื่อนก็ให้เบอร์โทรศัพท์มานะครับ ผมก็คิดว่า เออ เดี๋ยวจะไปหาตู้หยอดนะครับ ปรากฏว่านัดที่หัวลำโพงครับ แล้วก็ไม่มีตู้หยอดโทรศัพท์แล้วครับผม ไอ้ที่เป็นตู้หยอดเหรียญนะ ไม่มีแล้วครับ ก็เลยไม่รู้จะติดต่อเพื่อนยังไงครับ ก็ยืนเคว้งคว้างอยู่ตรงนั้นนะครับ เดินไปเดินมา จนเพื่อนเดินมาตามนะครับผม ก็ทำให้รู้สึกว่า อืม ย้อนยุคกลับไปในยุคที่ไม่มีมือถือเนี่ย เรานัดเจอกันได้ยังไง <laughs> มันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ การได้เจอ เอ่อ คนที่เรานัดไว้นะครับ มัน มันดีใจมากๆ เพราะว่าไม่รู้จะติดต่อยังไงนะครับ ครับ ก็เป็นประสบการณ์การดำเนินชีวิตโดยไม่มีมือถือมา ห้า วันแล้วครับ ผมยังเหลืออีก สาม วัน อ่า ก็คือวันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ หวังว่าคงไม่ถึงวันอาทิตย์นะ <laughs> รู้สึกอยากได้มือถือขึ้นมาแล้วนะครับ ครับผม เอาละครับ มาติดตามต่อไปครับว่าจะรอดหรือไม่รอดชีวิตที่ปราศจากมือถือในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ